ครับสวัสดีทุกท่านนะฮะพบกับผม crazykornoni นะครับผมอยู่กับ Blade and Soul Revolution มือถือกันอีกเช่นเคยนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟโบภาษาไทยนะจ๊ะอ่ะอยู่กับน้องหนูนี่เต้นกันอยู่นะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกในเรื่องของ การอัพ level แบบไวๆนะครับผมเออนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ก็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 ปิดไปซะ ใครยังไม่รู้ก็ ดูไปสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมก็อัพ level แบบไวๆตรงนี้เนี่ยคือมันจะเป็นไอเทมไง นะครับผมซึ่งบางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะอ่ะเริ่มเลยไปที่ร้านค้านะครับผมเป็นไอเทมแบบเนี้ย อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับผมไปที่ร้านค้าเสร็จไปที่สิ่งอำนวยความสะดวกครับ นะครับผม อ่ามาที่อันนี้เลยครับนี่ ตัวขวดยาพัฒนาครับผมเป็นขวดยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับซึ่ง ก็จะซื้อได้สิบอันนะครับแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเออยี่สิบอันแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับผมใช้ได้ตั้งแต่เริ่มสิบขึ้นไปขวดนี้ก็ผม หมื่น คนละแปดหมื่นหกก็แปดแสนกว่ามันซื้อได้สิบขวดนะครับผมซึ่งจะ refresh เป็นแบบเป็นเป็นรอบไป นะครับผม อ่านะครับผมกดปุ๊บ level up ปั๊บนะครับผมไวมากนะครับ แค่นี้เอง <laughs> แล้วก็ยาชูกำลังนะครับเน้นไปคูณสองไปเลยละกัน นะครับผม นะฮะซึ่งก็จะ ทำให้พลังกายของท่าน ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับได้รับเงินและ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นสี่เท่านะครับแต่ว่า พลังกายก็ ใช้สี่เท่าเหมือนกันในหนึ่งชั่วโมงคือสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะ อัดไปเลยนะฮะแล้วก็ไปเฟลไปบอทอะไรก็ว่ากันไป นะครับผม พลังกายคืออันนี้ นะฮะ อ่ะก็เข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับพลังกายนะผมก็ผลของมันนะฮะก็จะเป็นเป็นแบบว่า ได้รับไอเทม อะไรประมาณนี้หรือได้รับ อี เอ็กซ์ พี น้อยลงนะก็ใช้ตอนระหว่าง อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบไปซะก็ดีนะครับผม นะฮะจะได้ อี เอ็กซ์ พี แบบ โหดเหี้ยมมหาโหดนะครับผม อ่าอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วทั้งหมดทำไงครับผมนี่ไอเทมชิ้นนี้เลย นะครับผม การเติมพลังกายครับหรือรอ reset ที่สาม อ่านะฮะจะ reset ขึ้นมาเป็นสองร้อยอะไรเงี้ยนะครับหรือใช้ไอเทมเนี้ยฟื้นฟู ได้นะครับผมแต่ว่า ฟื้นฟูได้กี่ครั้งต่อวันอันนี้ไม่มั่นใจ นะครับ นะก็ อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้อ่า ไอของเร่งนะฮะแต่ว่าง่ายสุดครับผมซื้อ อี เอ็กซ์ พี นะครับกดชึบดูเรื่อง <laughs> นะฮะอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมไม่ได้มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกนะจ๊ะ โอเค อ่ะแล้วก็ ระบบการสร้างนะครับผมสำหรับใครที่แบบ ชุดนี้เอายังไงนะครับผมเนี่ยในชุดนี้ก็คือเป็นชุดแจก นะฮะชุดนี้เป็นชุดแจกนะ แล้วก็มาที่ตัวนี้เลยนะครับมากดตัวนี้ครับผมค้อนกับ เป็นรูปค้อนนะครับผมซึ่งเราสามารถนะครับผมเห็นไหม นะครับก็คืออันไหนที่สามารถสร้างได้นะครับหรืออันไหนที่มีแบบร่าง เราจะสร้างก็เข้ามาดู นะครับเนี่ยที่ผมรับไปแล้ว นี่นี่มันจะมันจะมีอยู่ที่ตรงนี้นะฮะกิจกรรมนะเห็นไหมชุดบริษัทครับผมกดไปได้เลย ปรึ้งสำเร็จเรียบร้อย อ่ะรับด้วยเลยเลย นะครับก็ประมาณนี้ครับผมอันไหนที่เป็นกิจกรรมนะครับผมก็มารับที่ตรงนี้ส่วนไหนที่เป็นอันสร้างครับเราก็ไปดู แบบร่างของเราครับผมใช้อะไรบ้าง นะก็ไปหา ตัวนั้นมาหาจากไหนครับผมคลิกไปได้เลยครับผมว่าเออมันมันมีบอกหมดครับเกมนี้มันค่อนข้างละเอียด นะฮะบอกมาเลยครับผมว่าอะไร หาจากไหนอยู่ตรงไหน นะฮะ ดันเจียนทั่วไปนู่นเนี่ยอันนี้คือแบบสูงละ นะครับเนี่ยก็บอกหมดครับผมนะฮะ ก็เป็นการ สร้าง ชุดคอสตูม นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การสร้าง ไอเทม อาวุธ นะครับต่างหูอะไรพวกนี้ นะฮะก็ไปหาแปลนมานะครับผม นะฮะหาจากไหนล่ะกันนี่ดันวีรชนนู่นนั่นนี่นะครับร้านค้าอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมวันนี้ก็เป็นแถมให้แล้วกันนะโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ นะฮะก็หวังว่าการอัพ level นะครับผมอย่าลืมนะใครมีเงินก็มาซื้อทุกรอบที่มัน reset นะครับผมเพราะ level ก็จะไวขึ้นไปอีก นะฮะโอเคครับผมวันนี้ไปก่อนดีกว่านะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปละ